เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไรมากมาย
โอวัลติน เชื่อในทุกการเรียนรู้
เรื่องราวอยากให้รับรู้ว่าเอาใจใส่ อยากให้เห็นไปพร้อมๆ
ช่วงนี้เราไปที่เรื่องเล่าเจ้าพระยานะครับวันนี้มีอะไรให้ติดตามครับ
ครับ โอ้วันนี้ขึ้นเหนือดีกว่าครับไปดูประเพณีเก่าแก่ดีๆ
ครับ
ตานก๋วยสลากที่สำคัญคุณภาคภูมิต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะว่า
อ่า ครับ
ผู้ชมทางบ้านส่งเรื่องมาให้เรา
อ๋อเลยฮะ
แล้วภาพของเขาเนี่ยฝีมือมากๆที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อ ครับ ส่งเสื้อ
นี่แหละก่อนที่จะเป็นวันตานก๋วยสลากคุณภาคภูมิเขาเรียกว่าวันดาชาวบ้านวันดาเนี่ยตาลเนี่ยก็คือการทำทาน
คืออะไรตาลตาลกล้วย อ่า
ก๋วยก็คือตะกร้าสลากก็คือสลากที่จับกันนี่แหละนะครับเป็นประเพณีเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเริ่มต้นจากวันดาก่อนวันงานหนึ่งวันชาวบ้านเขาจะมาช่วยกันทำขนมนมเนยอาหารการกิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปวัดแต่ที่มาที่ไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย บิณฑบาตเอออยู่ที่วัดหรือว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็จะเอาของไปให้พระพุทธเจ้าอย่างเดียว
ครับ
จนพระรูปอื่นๆเนี่ยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าต่อจากนี้ให้จับสลาก
อ๋อเมื่อก่อนก็
คนอื่นจะได้เคลียร์กันไปนี่นะครับพอทำเสร็จแล้วคุณภาคภูมิ
เขา ครับ
ก็ไปวัดฟังเสียงกลองก่อนนี่ครับดูช่างภาพนะครับถ่ายสวยจริงๆนะครับคนก็จะเอาของไปวัดนี่เป็นวัดที่แม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่ม
อืม ในพุทธกาลเนี่ย ชาวบ้านเอาแต่ของไปถวายพระพุทธเจ้า
ครับ
พระองค์ท่านก็เลยบอกจับฉลากกันแล้วกัน
เออจะได้กระจาย
พระรูปอื่นจะได้กระจายของกันไปก็เลยเป็นที่มาของตาลก๋วยสลาก
ครับ ถูกต้องครับแล้วประเพณีนี้ต้องบอกว่าอยู่คู่ล้านนามาเนิ่นนานนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้คุณภาคภูมิตักบาตรและก็เอาก๋วยมาด้วยแล้วนะคราวนี้ก๋วยสลากก็เอามาตักบาตรเสร็จก็ฟังเทศฟังธรรม
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วที่น่าสนใจนะครับที่ก๋วยสลากเนี่ยที่ก๋วยเนี่ยจะมีสลากติดอยู่ครับ
ครับ เออ
อ่าพอคนฟังธรรมเสร็จนะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้เวลาที่จะต้องจับสลากนั่นเอง
ครับ เออ
เอ
แล้วเดี๋ยวพระพระท่านมาจับสลากจริงๆเลยใช่ไหม
อ จับสลากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่มากๆภายในก๋วยนะครับก็จะมีทั้งขนมนมเนย
เออ ครับ ครับ
อาหารการกินข้อของคาวหวานรวมทั้งเครื่องใช้อะไรต่างๆด้วย
อืม ครับ
นะครับนี่ใส่บาตรมาแล้วสลากคุณภาคภูมิ
เออ ครับ นี่คือภาพที่แฟนข่าวของเราส่งมา
ใช่ครับ
ใช้ ใช้กล้องที่ท่านมีอยู่นี่แหละแล้วก็ส่งมาเหรอ
ใช่ครับเขาส่งมาให้เขาบอกว่าเขาอยากจะโปรโมทสถานที่บ้านของเขา
ส่งมาทางไหนได้เนี่ย
ส่งมาทางช่องทางทางเมลของเราก็ได้
เข้าไปที่
นะครับ
Facebook ข่าววันนิวส์ก็ได้
ครับผม
นะฮะหรือว่าเมลของเราข่าววันนิว
หรือ one new at gmail one new สองห้าห้าเจ็ด at gmail นะครับเออ
อ่า นี่นี่เห็นไหมเราขึ้นไว้แล้วนะฮะหน้าจอ
ครับ
Facebook Twitter Instagram ส่วนเมลเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรื่องเล่าเจ้าพระยาเดี๋ยวมาบอกเพิ่มเติมนะ
ครับเออเป็นอย่างนี้คุณภาคภูมิแล้วต้องบอกว่าน่ารักมากๆชาวบ้านเขาเข้มแข็งมากและผมบอกได้เลยครับแม่แจ่มผมเคยไปอากาศดีติดอันดับต้นๆของประเทศไทยแต่ไม่เป็นข่าวเพราะว่าอยู่ใกล้ดอยอินทนนท์กับอมก๋อยคุณภาคภูมิ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ แล้ว นี่ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือของคุณโก
อืม
นะครับคุณโกเออไม่ธรรมดา
รู้รู้แค่นี้
รู้แค่นี้
<laughs> คุณโกเนี่ยเหรอ
เขาไม่ยอมเปิดเผยเขาบอกว่าเขาถ่ายมาเนี่ยไม่สำคัญว่าใครถ่าย
เหรอ อ่า ครับ
สำคัญคือประเพณีของเขาท้องถิ่นของเขา
อ๋อ
เขาไม่ได้ต้องการโปรโมตตัวเอง
ก็ส่งเสื้อไปให้คุณโกสักตัวสิเออ
เออนั้นต้องส่งไปให้คุณโกสักตัวแล้วล่ะ
เดี๋ยวใคร มีภาพส่งมาให้เรานะภาพเด็ดๆดีๆนะฮะเดี๋ยวให้คุณเจ้าพระยาหาของส่งไปให้
<laughs> ครับ อ่า ครับถือว่าเป็นการสมนาคุณไป
นะฮะ ต้องได้ออกอากาศด้วยนะ
ต้องออกอากาศนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ต้องขยายครับ
ครับอ่า ครับ
ตานก๋วยสลากของอำเภอแม่แจ่มเขานะครับ
ครับ เราพักก่อนนะครับช่วงหน้าบันเทิงกีฬาแล้วก็เหตุการณ์ในต่างประเทศนะครับคุณแดนนี่พิชาพัฒน์เดี๋ยวมา พาไปติดตามเรื่องราวของซีเรียนะครับเมื่อกลุ่ม ไอ เอส ทำลายซุ้มประตู Arc of Triumph นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ